มาดูการใช้ if ซ้อน if พื้นฐานอย่างง่ายๆนะ ที่คอลัมน์ A และ B เป็น level หรือว่าระดับ แล้วก็โบนัสของ Platinum Gold Silver ต้องการหาโบนัสของแต่ละระดับที่คอลัมน์ F ตรงนี้เราใช้ if ซ้อน if แบบนี้ได้เลยนะ ตรงนี้บอกว่าถ้า E3 หรือว่าตำแหน่งเนี้ยมีค่าเท่ากับ Platinum อย่าลืมเครื่องหมายฟันหนูนะ ใส่คอมมาลงไปอ่านว่าให้เป็น 5,000 ยังไม่จบเราใส่คอมมาซ้อน if ลงไปเลยนะ ถ้า E3 เท่ากับ Gold ใส่คอมมาลงไปอ่านว่าให้เป็น 3,000 เงื่อนไขสุดท้ายเหลือเงื่อนไขเดียวเราไม่เขียน if แล้ว ใส่คอมมาลงไปอ่านว่าถ้าไม่ใช่ให้เป็น 1,000 วงเล็บปิดมี 2 อัน เพราะว่ามี if 2 ตัวนะ กด enter ตรงวงเล็บปิดตรงนี้ถ้าเราปิดไม่ครบ หรือว่าไม่ได้ปิดเลยเนี่ยไม่เป็นไร สมมุติเป็นแบบนี้นะ ปิดไม่ครบ กด enter ไปนะครับ ก็ตอบ yes ไปนะ Excel ก็จะปิดวงเล็บให้เอง จากนั้นก็ Copy สูตรนี้ลงไป สูตรที่ได้ก็ออกมาเป็นแบบนี้นะ ในแต่ละแถวก็เป็นแบบนี้ สำหรับคลิปนี้แมวใหญ่ลาไปก่อน สวัสดีครับ